สวัสดีจ้า วันนี้เรามาทำน้ำยากะทิสูตรบ้านหนิงค่ะกันจ้า สูตรบ้านหนิงค่ะนี่ก็สิใส่ฮอดปลาแดก ปลาร้า แล้วก็กะปิเด้อจ้า เพราะว่ามันนัว แล้วนี่ก็คือผักที่เราเตรียมไว้จะกินกับขนมจีนน้ำยาของเรา เป็นตาแซ่บบ่จ้า ผักเก็บมาจากสวนเด้อค่ะ ขั้นตอนแรกเลยเราใส่เกลือลงไปในหม้อที่เราจะต้มพริก กระเทียม แล้วก็หอมแดงจ้า ใส่กระชายลงไปด้วยเลย แล้วเราก็ต้ม พอน้ำเดือดเราใส่ปลาจ้า วันนี้ใส่ปลาสองตัวใหญ่ๆ เลย เพราะว่าทำหม้อใหญ่นะคะ และระหว่างที่เรารอปลากับพริก เราก็มาต้มขาไก่กันจ้า ใส่เกลือลงไปในหม้อก่อนแล้วค่อยต้ม แล้วนี่ก็คือเสร็จแล้ว เราจะเตรียมตำแล้วนะคะ เราก็เอาทุกอย่างมาตำเลย โขลกปะโลกโป๊กเป๊ก ไม่ต้องให้ละเอียดมากนะคะ นี่เดี๋ยวส่ำนี่ละจ้า พอให้มี texture ในการเคี้ยวพู้นแล้ว แล้วเราก็แกะเนื้อปลาใส่จ้า ตำโป๊กเล็กโป๊กเล็ก บ่ต้องให้แหลกหลายเด้อค่ะ เพราะว่ามันก็สิได้ คันแหลกหลายมันบ่เป็นตากินแหมค่ะ สีสันก็ไม่สวย เอาส่ำนี่ล่ะเนาะพี่น้องนี่ ส่ำนี่ก็พอ แล้วเราก็จะไปใส่ในหม้อนะจ้า ขั้นตอนแรกเลยเราตั้งหม้อแล้วเราก็ใส่หัวกะทิจ้า พอหัวกะทิแตกมันเราจะใส่เกลือ แล้วเราก็จะใส่พริกแกงที่เราตำไว้จ้า คนโคเล่โคเล่จักหน่อยเด้อค่ะพี่น้อง ถ้าเบิ่งเด้อ คนเข้าไปจ้า โคเล่โคเล่แล้วเราก็ปล่อยให้มันนั่นเดือดจักหน่อยจ้า ให้กะทิมันแตกมันเนาะค่ะ พอเดือดแล้วเราก็เติมกะทิส่วนที่เหลือนะจ๊ะ เติมลงไป แล้วเราก็ใส่กะปิด้วยจ้า สูตรบ้านหนิงค่ะ นี่ใส่กะปิเนาะ แล้วก็ใส่น้ำตาลมะพร้าว ขาดไม่ได้เลยก็จะคือผงนัวจ้า แล้วก็เราใส่น้ำปลาร้านำเนาะจ้ะ มันก็สิกลายเป็นน้ำยาผสมเนาะค่ะ ใส่น้ำปลาเพิ่มให้ความหอม แล้วเราก็ใส่ขาไก่ที่เราต้มไว้จนเปื่อยเนาะค่ะ ตามด้วยข่าตะไคร้ใบมะกรูดจ้า พอเดือดเนาะค่ะ พอดีพ่อบ้านนี่ลาวบ่กินเส้นเนาะจ้ะ ก็เลยซื้อเครื่องในไก่มาใส่ให้เป็นน้ำแกง พอลาวได้กินกับข้าวเนาะค่ะ แล้วก็ตามด้วยลูกชิ้นจ้า เราก็คนให้มันเดือดให้มันเข้ากันเนาะค่ะ แล้วเราก็ซีมเบิ่ง รสชาตินี่แล้วแต่บ้านไหนชอบเลยจ้า ขาดอันไหนก็เติมได้ เสร็จแล้วเราก็ถิ่มผักลงไปเลยจ้า ฟดโบ๊ะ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 แบบ